จากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวสินค้าก็คือเป็นถุงเก็บเลือดยี่ห้อคามินะครับขนาดของมันก็คือ 450 ml นะครับ 450 เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะใน packaging ลังนึงนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด10ถุงเนาะ2 4 6 8 10นะครับแล้วก็หน้าตาถุงเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับถุงในนี้จะมีบรรจุอยู่5ชุดนะครับอยู่ในนี้ต่อชุดเนี่ยก็คือจะมีอยู่2ใบ2ใบนะครับอยู่ในนี้แล้วก็จะระบุวัน expire อยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน นี่มีถุงนะครับข้างในอย่างนี้จะมี2ถุงนะครับถุงเก็บเลือด2 3 4 5อยู่ในนี้นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถทักแชทหาเราได้นะครับเดี๋ยวเราจะปักลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างของ YouTube นะครับจะมีแอดมินคอยดูแลลูกค้าอยู่30 คนนะครับโอเคขอบคุณครับ
ยังไงกันบ้างครับหากลูกค้าสนใจสินค้าของเรารบกวนลูกค้าสแกน QR code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับแอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ 30 คนเลยนะครับตอบไวมากเลยหรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักหาแอดมินได้เลยนะครับหรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา 084-658-1187 หรือ 089-4799822 นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับสนใจมาดูสินค้าได้เลยอย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน 3 ชั่วโมงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ